วันนี้เราจะขอแนะนำผลิตภัณฑ์สุดพิเศษจากปลาแรดคุณภาพเยี่ยม จากแหล่งผลิตที่ดีที่สุด อร่อย ลงตัว และมีคุณประโยชน์ครบถ้วน เริ่มกันที่คุกกี้ปลาแรดสูตรพิเศษ หอม กรอบ อร่อย ผสานความลงตัวระหว่างปลาแรดเนื้อแน่น และวัตถุดิบชั้นดี เหมาะกับทุกเพศทุกวัย จะทานเป็นของว่างคู่กับกาแฟ หรือจะพกติดกระเป๋าก็สะดวกสุดๆ ต่อกันด้วยปลาแรดเลิศรส เผ็ดแซ่บถึงใจ กลมกล่อมกำลังดี ทำจากปลาแรดสดๆ คัดสรรอย่างดี คลุกเคล้ากับสมุนไพรแท้ๆ ไม่ใส่สารกันเสีย อร่อยจนหยุดไม่ได้ จะทานคู่กับข้าวสวยร้อนๆ หรือจิ้มกับผักสดก็อร่อย ฟิน สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุด สแน็คบาร์ปลาแรด ของว่างสุขภาพดี มีโปรตีนสูง แคลอรี่น้อย เหมาะสำหรับสายเฮลตี้ หรือใครที่มองหาของกินเล่นอร่อยๆ แต่ไม่ทำลายสุขภาพ ทั้งหมดนี้คือผลิตภัณฑ์คุณภาพดีจากปลาแรด ทั้งอร่อยและดีต่อสุขภาพ อย่ารอช้า มาลองกันได้เลยค่ะ รับรองติดใจแน่นอน ที่หน่วยอุทัยธานี ปลาแรดรสดี ของดีเมืองพระชนก